สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟบ้านชาดโงนะครับ ตำบลโจดม่วง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับ วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บั้งที่บั้งที่หนึ่งครับ สิมงเบิกฟ้า บั้งที่สองชิมิเบิกฟ้าบวกสิทธิ์ปูคำ บั้งที่สามเพชรบ้านทุ่ง บั้งที่สี่ปูสีเบิกฟ้า บั้งที่ห้าทิวทองคำ บั้งที่หกเทพประจักษ์ บั้งที่เจ็ดบุตรชัยเบิกฟ้า บั้งที่แปดกุ้งอีสาน บั้งที่เก้าวัยรุ่นตุรกีบวกสอพรวิมล บั้งที่สิบจันดีเบิกฟ้า บั้งที่สิบเอ็ดเจริญพร บั้งที่สิบสองสอแทรกเตอร์ บั้งที่สิบสามมหาเวท บั้งที่สิบสี่แสนสิริ บั้งที่สิบห้าสร้างเผือก บั้งที่สิบหกสอราชวงศ์ บั้งที่สิบเจ็ดโชคมงคล บั้งที่สิบแปดด้านฟ้า ตุลาการโดยอายแก่แดะเมืองมหาชุดใหญ่หลอดลำชีบวกซิมงคนลาสีเด็กครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับลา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 